ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเมนู การจัดการร้านค้านะครับซึ่งเมนูใหญ่จัดการร้านค้านั้นจะมีเมนูย่อยอยู่ด้วยกัน 5 เมนูด้วยกันนะครับมาดูเมนูแรกกันเลยดีกว่านะครับผมเมนูสถานะปิดเปิดร้านค้านะครับก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ เราจะพบได้ว่า หน้าตาของระบบเมนูตัวนี้เราจะแบ่งเป็นได้แค่ 2 สถานะแค่นั้นเองนั่นคือเปิดร้านกับปิดร้านนะครับ หากเราต้องการขายของเนี่ยก็แนะนำเปิดร้านแต่ถ้าต้องการ ไปต่างจังหวัดหรือปิดร้านชั่วคราวก็คลิกตรงนี้ครับ ระบบก็จะมีให้ กรอกข้อความเพื่อบอกลูกค้าด้วยนะครับว่า เราปิดร้านเพราะอะไรเป็นต้นนะครับตัวอย่างนะครับ โอเคแล้วบันทึกข้อมูล เรียบร้อยครับ <coughs> ลองกลับไปดูร้านค้าของเรานะครับ เห็นไหมครับก็ ตอนนี้ไม่สามารถเข้าใช้งานได้ เพราะปิดให้บริการนะครับ หากเราต้องการเปิด ก็แค่ เปิดร้าน แล้วบันทึก เรียบร้อยแล้ว แค่นี้ครับทุกอย่างก็กลับมาปกติเหมือนเดิม การใส่ข้อความที่ดีนั้นไม่ควรมี emotion นะครับ emotion คือเป็นตัวการ์ตูน เหล่านี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าตัวหนังสือนั้นขึ้นมาได้ไม่ครบนะครับอันนี้ลอง ดูกันใหม่อีกรอบนึงนะครับ บันทึกข้อมูล อ๋อ <laughs> ต้องโอเคก่อนนะครับผม เรียบร้อยครับเห็นไหมครับก็ตัวหนังสือก็จะขึ้นมาครบสมบูรณ์ โอเคก็ สำหรับเมนูสถานะเปิดปิดร้านค้าเนี่ยก็มีอยู่เท่านี้ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ